มื้อนี้มาแต่ทุ่งนาสิมาหาเบิ่งแนวกิน อยู่ร้านค้าหลานสาว มื้อนี้มีหยังกินแน่นอน แม่ค้า แม่ค้าก็เบิ่งแต่โทรศัพท์ เบิ่งแต่คลิป
มีผัดผัก
มีผักอะไรเนี่ย
ลาบหมูผัดผัก
ผัดผัก
เปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
น่ากินมาก ผัดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็ลาบหมู
ทุกอย่าง โอ้ นี่ลาบหมู
ลาบหมู
โอ้ น่ากินมาก โอ้ ไข่ลูกเขย โอ้ ไข่ลูกเขยก็น่ากินมาก ถุงละ 20 บาท แม่นบ่
20 บาท
ลูกชิ้นถุงละจักบาท
ลูกชิ้นถุงละ 40 บาท
โอ้ 40 บาท โอ้ ลูกชิ้นอันนี้ก็มีด้วย
อันนี้ 65 บาท
65 ลูกชิ้นเนื้อ โอ้ น่ากินมาก
ของแท้
ของแท้เลย ว้าว มีฮอดไส้กรอกย่าง ไส้กรอกอันละเท่าไหร่คะ
อันละ 20
แซ่บๆ พี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดยาก โอ้ มีอะไรอีกเนี่ย อู้ ส้มปลา ปลาส้ม
ปลาส้ม ปลาส้มต่อน
ปลาส้มต่อน เท่าไหร่คะ เบิ่งหน้าแม่ค้าก่อน 50 บาท โอ้ มีฮอดหอย <laughs> หอยค่ะ หอย หัวหอยถุงจักบาทคะแม่ค้า
ถุงละ 50
โอ้ เป็นตาเอาไปลาบสินี่แม่ โอ้ย ที่สนใจบ่นี่ ปื๊ด พ่อแม่พี่น้อง ปลาทูยักษ์
ปลาทูมัน
ปลาทูมัน เอาปลาทูมันติ บ่แม่นของเธอติ <laughs> ปลาทูมัน ตัวละเท่าไหร่คะ
ปลาทูฉัน
บ่แม่นปลาทูฉัน
ตัวละ 50 บาท
โอ้ย 50 บาท มันก็พอกินอยู่ล่ะ มันตัวใหญ่เนาะ <laughs> ตัวละ 50 บาท โอ้ย อันนี้ตัวใหญ่นะคะ 50 บาท ตัวเล็ก
50 บาท 40 บาท 20 บาทก็มี
นี่ โอ้ ตัวเล็กก็มี โอ้ ปลาทูนี่ เข่งเท่าไหร่คะ ปลาทูเล็ก
ปลาทูเล็ก 25 บาท
25 บาท โอ้โห อุ้ย เห็ดก็มีนะคะ พอหาแต่ไปเก็บโคกค่ะ เห็ดเข็ม ถุงเท่าไหร่คะแม่ค้า เห็ดเข็ม
20 บาทค่ะ
20 บาท โอ้ สิเอาถุงหนึ่งอ่ะ อันนี้ล่ะเห็ด อันนี้ล่ะคะ เห็ดอะไรเนี่ย 20 บาท โอ้ มีทุกอย่าง พริกกระเทียมมีทุกอย่างนะคะ โอ้ ไก่ทอดแล้วก็มีนะคะ ปีกไก่ทอดค่ะ โอ้ ใส่อันนี้ไว้ให้พร้อมทอดแล้ว เท่าไหร่คะแม่คะ ปีกไก่ทอด
20 บาท
ว้าย พี่น้อง พอซื้อได้ 20 บาท บ่ต้องไปเฮ็ดยากนะคะนี่ ปีกไก่ทอด โอ้ย เนื้อแห้งก็มีนะคะ เนื้อแดดเดียว 50 บาทแม่นบ่คะ
50 บาท
โอ้ เป็นตาซื้อกิน บ่ต้องไปเฮ็ดยากเลย มีปิ้งปลาดุกก็มีนะคะ ปลาดุกย่าง ตัวเท่าไหร่คะ ปลาดุกย่าง
ตัวละ 20 บาท
ปลาดุกย่างตัวละ 20 บาท พี่น้องผู้ใดบ่มีแนวกินแลงมาเอาเด้อ บ่ต้องไปเฮ็ดยากดอกเมื่อย เฮาซื้อตัวสดไป เฮาก็ไปย่างคือเก่านี่ ตัวละ 20 บาท 30 บาท ตัวน้อย 20 ตัวใหญ่ 30 โอ้ แนวแก้คายแก้คันก็มีเด้อ ยามมื้อแลง <laughs> ยืดเส้นยืดสาย เอา มาอุดหนุนเด้อ ร้านแม่พรนะจ้า โอ้ อันนี้ตัวจักบาทละเนี่ย ปลาทู
40 บาทเนาะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก 20 บาท
ตัวเล็ก 20 บาทเนาะ เนาะ
ตัวใหญ่ 40
ตัวเล็ก 20 ตัวใหญ่ 40 บาท พูดล่ะ มีทุกอย่าง หลีหมูยอก็มี โอ้ ไปเฮ็ดคลิปก็สิดีเลยเนาะ ไปทอดสองอันกิ้งคุณลุนคุณลุนแหม <laughs> เดี๋ยวบัวหลวงชอบเฮ็ดคลิป หมูยอทอดใส่ไข่ มื้อนี้สิเอาหมูยอใหญ่ล่ะไปทอดใส่กระทะกิ้งคุณลุนคุณลุน น่ากินเด้เนาะพี่น้อง เอา ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ ทุกอย่าง พุ่น มีลูกชิ้น มีหยังทุกอย่าง เอามาเอา มาอุดหนุนนะจ้า อยู่ร้านแม่พร <laughs>